วันนี้เราก็จะมาฝึกหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ จากโจทย์เลยนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันของเรามีค่ากับรากที่สองของ x บวกด้วยหนึ่งนะคะ จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่ x เป็นสามที่ x เป็นสามนะคะ เวลาเราเจอโจทย์แบบนี้ เราคิดถึงบทนิยามของอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x นะคะ จากตัวไหนนะคะ จากลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูป x บวกด้วย s ลบด้วยฟังก์ชันที่อยู่ในรูป f x นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย s นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย s นะคะ เราเห็นบทนิยามเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดำเนินการตามบทนิยามของเราได้เลยนะคะ วิธีทำนะคะ เราต้องการหาอนุพันธ์ของ x ที่เท่ากับสามนะคะ เจอ x ตรงไหนเราก็เป็นไงนะคะ เป็นสาม แต่พอดีลิมิตของฟังก์ชันเราที่เป็น x ตรงนี้นะคะ ครูขออนุญาตแถบด้วยสีน้ำเงิน x ตรงนี้เราจะใส่สามนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสามนะคะ ต่อไปเราจะดำเนินการเลยนะคะ เป็น f ของสามบวกด้วย s ลบด้วย f ของ x เท่ากับสามนะคะ ตอนนี้ x ของเราเท่ากับสาม ทั้งหมดส่วนด้วย s นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย s เมื่อ s เข้าใกล้ศูนย์นะคะ เมื่อ s เข้าใกล้ศูนย์ พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำ นำอะไรนะคะ ตรงนี้ค่ะ ฟังก์ชันของเราตอนนี้ ฟังก์ชันที่ x ของเราเป็นสามบวกด้วย s สามบวกด้วย s นะคะ เราก็แทนค่าลงไปในฟังก์ชันนี้นะคะ แต่ตอนนี้อย่าลืมว่าตรงนี้เราเป็นสามบวกด้วย s แสดงว่าเจอ x เราจะใส่สามบวกด้วย s นะคะ ก็สบายๆ เรามาดำเนินการเขียนตามแผนที่เราวางไว้เลยนะคะ เป็นลิมิตของรากที่สองของสามบวกด้วย s บวกด้วยหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรายาวไม่ถึงเราก็เติมนะคะ ตัวนี้คือสามบวกด้วย s เหมือนที่เราวางแผนไว้แล้วที่เป็น x ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็เขียนอะไรนะคะ ลบ ลบตัวนี้คือของใคร คือตรงนี้นะคะ เราจะเขียน f ที่ x เท่ากับสาม เจอ x เราจะใส่สามนะคะ เจอ x เราจะใส่สามนะคะ ในลำดับนี้ เจอ x เราจะใส่สามทันที ตอนนี้ขออนุญาต เป็นสีแดงนะคะ กูก็จะใส่สีแดงนะคะ เจอ x เราเป็นรูทของสาม ต่อไปมีอะไรอีกคะ สมการ ฟังก์ชันของเราเป็นหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็บวกด้วยหนึ่งทันที และก็อย่าลืมนะคะทั้งหมด ทั้งหมดทำอะไร หารด้วย s นะคะ หารด้วย s เมื่อ s เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ต่อไปเราก็ดำเนินการภายใต้ตัวอะไรคะ ตัว square root ของเราตัวนี้ เราก็ดำเนินการได้เป็น ขอเขียนก่อนนะคะ ข้างใน root ตัวบนของเราได้เป็น s บวกด้วยสี่ แล้วก็เราเจออะไรอีกคะ เราเจอ เจออะไร ตัวนี้ของเรานะคะได้ root สี่ ก็คือใครนั่นเอง สอง ซึ่งเราก็เขียนว่าลบด้วย สอง ทั้งหมดส่วนด้วยใคร ทั้งหมดส่วนด้วย ขอเส้นเล็กนะคะ ส่วนด้วย s นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย s เมื่อ s ของเราเข้าใกล้ เมื่อ s ของเราทำอะไร เมื่อ s ของเราเข้าใกล้ศูนย์นะคะ เมื่อ s ของเราเข้าใกล้ศูนย์นะคะ เวลาเราเจอรูปฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบนี้ เราก็ทำไงนะคะ เพื่อให้ตัว square root หายไป เพื่อให้ square root หายไป เราก็คิดถึงใครนั่นเอง การคูณด้วยสังยุคนะคะ การคูณด้วยสังยุค เราอาจจะใส่จุดแบบนี้ คูณด้วยสังยุคของใคร สังยุคของตัวบนนี้นะคะ สังยุคของตัวบนตัวนี้นะคะ สังยุคของเขาก็คือ square root ของ s บวกด้วยสี่บวกด้วยสองนะคะ ทั้งบนและก็ล่างนะคะ s บวกด้วยสี่บวกด้วยสองนะคะ เราก็คูณเข้าไป ต่อไปเราก็ดำเนินการทำอะไรนะคะ คูณเหมือนที่เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเวลาเราเจอแบบรูป แบบรูปตัวไหนนะคะ ตัวบนแบบนี้นะคะ ก็เป็นใครนั่นเอง เป็น เป็น เป็นอะไรนะคะ ใครจำได้ เขาก็คือใครหน้ากำลังสองนะคะ หน้ากำลังสองของเราคือ s บวกด้วยสี่นะคะกำลังสอง ลบหลังกำลังสอง หลังของเราคือสองกำลังสองแบบนี้นะคะ เราก็ขออนุญาตเขียนให้ละเอียดเพื่อ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามอยู่นะคะ อย่าลืมว่าข้างล่างคือคูณด้วยใครนะคะ s คูณกับตัวนี้นะคะ ก็ได้เป็น s คูณกับ root s บวกด้วย สี่ แล้วก็บวกด้วย สอง นะคะ อย่าลืมวงเล็บปิดให้เรียบร้อย ต่อไปเราก็ได้เป็นเท่าไหร่นะคะ ด้านบนเขียนให้สวยงามก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้คำตอบได้ยังไง ข้างบนตัวที่เป็น square root แบบนี้ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ s บวกด้วย สี่ นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นด้านหลังของเรานะคะ ด้านหลังของเราก็คือใคร สองกำลังสองคือลบด้วย สี่ นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย s เหมือนเคยนะคะ ซึ่ง s ของเราคูณด้วยใคร รากที่สองของ s บวกด้วย สี่ แล้วค่อยบวกด้วย สอง นะคะ ต่อไปเราสังเกตเห็นอะไรคะ สี่ ลบด้วย สี่ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นตัวบนพจน์ตัวบนของเราคือลิมิตของ s ทั้งหมดส่วนด้วย ทั้งหมดส่วนด้วยตัว s ของเราคูณ คูณใครคะ เดี๋ยวนะ คูณด้วยรากที่สองของ s บวกด้วย สี่ แล้วค่อยบวกด้วย สอง นะคะ เราก็สังเกตเห็นว่า สังเกตเห็นว่าอะไร s กับ s หารกันได้เท่ากับ หนึ่ง นะคะ เราก็เลยได้บรรทัดใหม่เป็นลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ หนึ่ง ส่วนด้วย s คูณด้วยรากที่สองอ๋อ s ของเราเป็นอะไรไปแล้วนะคะ หารกันเป็น หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยเหลือรากที่สองของ s บวกด้วย สี่ แล้วค่อยบวกด้วย สอง นะคะ เมื่อ s เข้าใกล้ ศูนย์ เราสังเกตดูว่าเราสามารถ take limit เข้าตัวส่วนได้ และก็ไม่เป็น ศูนย์ นะคะ ดังนั้นเราจะ take limit เข้าบนและล่างก็มีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ลิมิตของ หนึ่ง มีค่าเป็น หนึ่ง นะคะ เราก็เขียน หนึ่ง ไว้เรียบร้อย ต่อไป take เข้าตัวส่วนข้างล่างนะคะ ลิมิตของรากที่สองของ s บวกด้วย สี่ ก็เป็น ศูนย์ บวกด้วย สี่ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ take เข้าที่ สอง นะคะ ลิมิตของ สอง ก็มีค่าเป็น สอง ต่อไปเราก็ทำยังไง ด้านบนเขียนไว้ก่อน ส่วนด้านล่างเราทำยังไง ศูนย์บวกด้วย สี่ มีค่าเป็น สี่ ถอนรากออกก็เป็น สอง สอง บวกด้วย สอง ก็เป็น สี่ นะคะ ดังนั้นเราก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วว่า อนุพันธ์ของฟังก์ชันที่อยู่ในรูป x มีค่าฟังอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับ สาม หรือที่เรานิยมเขียนกันก็คือแบบนี้นะคะ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ วันนี้ก็ขอเป็นอีกกำลังใจหนึ่งในการฝึก แล้วเจอกันค่ะ